เปิดนวัตกรรมยางพารา วิทยาลัยเทคนิคตรังนะคะ เปิดเส้นทางอาชีพสู่อนาคต ด้วยนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์จากน้ำยางพาราฝีมือนักศึกษา ซึ่งเคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้วนะคะ ปีนี้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำยางพาราได้กว่า 40 ชนิด นำออกขายสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักศึกษา รับประกันการว่างงานหลังเรียนจบ ที่วิทยาลัยเทคนิคตรังนะคะ นายสุรศักดิ์เทพทอง ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ หัวหน้าแผนกวิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ นำนวัตกรรมจากผลิตภัณฑ์น้ำยางพาราฝีมือนักศึกษานะคะ มาจัดแสดงเพื่อเปิดเส้นทางอาชีพสู่โลกอนาคต ให้แก่นักศึกษาที่สนใจจะเข้ามาเรียนรู้ คิดค้น วิจัย และนำน้ำยางพาราไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ สู่เชิงพาณิชย์นะคะ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียน ลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และยังมีงานทำหลังเรียนจบอีกด้วยนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายได้นะคะ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจะให้นักศึกษาแบ่งกันเอง ส่วนนักศึกษาที่มาช่วยผลิตชิ้นงานในแต่ละวัน จะมีรายได้เฉลี่ยคนละ 100 ถึง 150 บาทต่อวัน นอกจากนี้นะคะยังเป็นการกระตุ้นให้ราคาน้ำยางพารามีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอีกด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์ฝีมือนักศึกษามีทั้งหมดประมาณ 30-40 ชนิดนะคะ มีราคาตั้งแต่ชิ้นละ 10 บาทถึง 25,000 บาท เช่น จานรองแก้ว หุ่นจำลองกู้ชีพ อาสนะจากน้ำยางพารา ดอกไม้จากยางพารา อิฐบล็อกจัดสวน รองเท้าบูท ภาพพิมพ์นูนสูงและภาพพิมพ์นูนต่ำ ภาพพิมพ์พระพุทธรูป ชุดเตียงนอนสำเร็จรูป และสัญลักษณ์ของจังหวัดตรัง ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ วิทยาลัยเทคนิคตรังเคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้ว และมีนักเรียนจากหลายสถาบันมาศึกษาดูงาน เพื่อนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่จะสมัครเรียนในสายสาขาดังกล่าวที่วิทยาลัยเทคนิคตรังค่ะ เพื่อร่วมพัฒนาและต่อยอดน้ำยางพาราให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ทางด้านของนายสุรศักดิ์ก็ได้กล่าวถึงผลงานของนักศึกษาว่า
ผลงานนะครับที่นักศึกษาก็ทำนวัตกรรมของยางพาราตอนนี้มีอยู่ประมาณ 30-40 ชิ้นนะครับก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์จากยางแห้งและก็ผลิตภัณฑ์จากน้ำยางเป็น2ประเภทยางแห้งและน้ำยางทำ2ประเภท ส่วนที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือตอนนี้เราได้รับรางวัลในระดับชาติก็คือชุดเตียงที่นอนจากยางพาราแบบสลับลอน ตรงนี้ก็แล้วตอนนี้มีการผลิตเพื่อจำหน่ายในเชิงพาณิชย์แล้วด้วยครับ
ได้ออกสู่ตลาดหรือยังแล้วจำหน่ายเท่าไหร่คะ
ได้ออกสู่ตลาดแล้วชุดหนึ่งนะครับ ถ้ารวมทั้งเตียงทั้งอะไรก็คือ 25,000 แต่ถ้าขายเฉพาะชุดของเครื่องนอนอย่างเดียวก็ 5,000 ถึง 6,000 บาทครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับตอนนี้ขายไปแล้ว ประมาณ 20-30 ชุดนะครับนักศึกษาเป็นผลิตเองทั้งหมดเลยครับ
สร้างรายได้ให้กับนักเรียนเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้สร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักเรียนที่มาช่วยทำก็จะมีรายได้ระหว่างเรียนคนหนึ่งตกเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ 100 ถึง 150 บาทอันนี้คือเฉลี่ยนะครับ